สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนในเพจแฟนผีไร้ขนของพี่อ้นเดอะวอยซ์ด้วยนะครับ ก็อาจจะดูเศร้าๆ นิ่งๆ กันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่านี่คือหลังจบเกมคาราบาวครับ รอบรองชนะเลิศที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ สรุปสุดท้าย เป็นปีที่สองติดต่อกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราอดเข้าชิง หลังแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สองประตูต่อศูนย์ ก็ต้องบอกว่าตลอด เก้าสิบ นาทีมาตรฐานของแมนยูกับแมนซิตี้ดูจะมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่พอสมควรเลยทีเดียว โดยเฉพาะทางฝั่งของแมนซิตี้ที่วันนี้พวกเขา ทำได้ดีเหลือเกิน ทีมเราก็ไม่ได้แย่นะครับ ตลอด เก้าสิบ นาทีก็พยายาม ตั้งเกมรุกทำเกมบุกขึ้นไป แต่ว่าจังหวะสุดท้ายในพื้นที่สุดท้าย กลับกลายเป็นว่าซิตี้ทำได้ดีกว่า ถึงแม้ว่า สองประตูของซิตี้เนี่ยจะได้มาจากลูกเซตพีซแต่ก็ต้องก็ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาก็บุกกดดันเราขึ้นไปจนได้เซตพีซจนได้ฟรีคิก แล้วก็เป็นอีกนัดหนึ่งที่เราเสียลูกตั้งเตะสองประตูแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า น่าเสียดายครับ น่าเสียดายอีกแค่นัดเดียวเท่านั้นเราจะได้เข้าชิงในบอลถ้วย แต่ก็ยังทำไม่ได้ เอ่อมาเริ่มกันที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก็ ไม่ได้ตะกิดตะขวงใจอะไรนะครับ โอเลกุน่าโซชาก็ ยังใช้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดที่ดีที่สุด ณ ปัจจุบันนี้ที่นาลูกอมแกชอบใช้นะครับ ใช้สูตรเดิม ตามที่ เจ็ดแปด นัดที่ผ่านมาเราไม่แพ้ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าพอลงไปในสนามจริงๆ กลับกลายเป็นว่า ชุดตัวหลักแล้วก็ชุดผสมของแมนซิตี้เนี่ยกลับทำได้ดีกว่า โดยเฉพาะ เกมรับ ที่พวกเขาอาจจะไม่ได้บีบสูง ไม่ได้ขึ้นมาไล่จนสุด แต่ว่าพอลงไปตั้งรับ ในแดนตัวเองเนี่ยก็ทำลายเกมรุกของแมนยูได้ ตัดบรูโน่ เฟอร์นันเดสออกจากเกมไปได้ ตัดมาคัสแรดฟอร์ดกับอองโตนี่อองโตนี่มักซิยาออกจากเกมได้ด้วย แม้ว่าบางจังหวะบอลของแมนยูจะหลุดขึ้นไปถึงพื้นที่อันตรายก็จริง แต่สุดท้ายเกมรับของซิตี้เจ้าคันเซโล ลูเบนดีแอส จอห์นสโตน แล้วก็ซินเชนโกก็ ช่วยกันได้ดี จนทำให้เกมรุกของแมนยูทำอะไรไม่ค่อยถนัดนัก แล้วพอบรูโน่โดนตัดหายออกไปจากเกม ก็ต้องกลายเป็นพอป็อกบาที่ เป็นคน ทำเกมเยอะกว่าหน่อย ก็ถือว่าทำได้ดีแต่นั่นแหละครับ สุดท้าย มาตรฐานในการรับส่งบอลมาตรฐานในการเล่นในพื้นที่สุดท้ายของเรายังสู้ซิตี้เขาไม่ได้ นะ ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขรวมถึงเรื่อง ลูกเซตพีซด้วยที่เราเสียประตูบ่อยนะครับ อีกสิ่งหนึ่ง ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือ ฟอร์มการเล่นของอองโตนี่มักซิยาว ที่ต้องบอกว่าเข้าขั้น แย่เหลือเกิน เป็นลูกลูกรักของโอเลกุนาโซชาเกินเหตุไปหรือเปล่า วันนี้ ตลอด เก้าสิบ นาทีพี่อ้นด่าอองโตนี่มักซิยาวไปประมาณ สามสี่ รอบ ด้วยจังหวะการเล่นที่ยึกยึกยักยักขัดขัดเกินเกิน จังหวะที่ ยิงได้ไม่ยิงไปเล่นยาก เลี้ยงบ้างไขว้หลังบ้าง มีช็อตหนึ่งหน้าเขตกะโหลกเหลือเกิน ลากเข้าไปในกรอบเขตโทษ กะเอาจุดโทษ พุ่งล้ม โอ้โห สมควรโดนใบเหลืองนะฮะ จังหวะนั้นสมควรโดนใบเหลืองเป็นที่สุด แต่สรุปสุดท้ายอองโตนี่มักซิยาวก็ยังอยู่ในสนาม ครบ เก้าสิบ นาที อะไรครับเนี่ย ไม่คิดมันเอาออกบ้างเหรอ ไม่คิดเอามันออกบ้างเหรอครับ แล้วลูกอม โอ้ แล้วก็ การแก้เกมของนาลูกอมก็ยัง ยังไม่กล้าได้กล้าเสีย ยังไม่กล้าเสี่ยงเหมือนเดิม ทั้งๆที่มันเป็นบอลนัดเดียว ผลแพ้ชนะไม่ว่าจะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ เราก็อดเข้าชิงอยู่ดี ในมานั่งสำรองมีฮวนมาต้าด้วยนะ มีเมสันกรีนวูด มีดอนนี่ฟานเดอเบก รวมถึงอเล็กซ์เตเลสอีกคนด้วย ที่พอจะดูน่าจะเปลี่ยนเกมรุกของเราได้ แต่ละลูก แต่นะลูกอมก็ใช้เมสันกรีนวูดคนเดียว แล้วก็เปลี่ยนช้าเหลือเกิน แถมดอนนี่ฟานเดอเบกก็ลงมาท้ายเกมแล้ว ประธานโทษจะทำอะไรได้ฮะ เกมนี้เปลี่ยนได้ห้าคนนะ ไม่ลองเสี่ยงดูหน่อยเหรอครับนะ เอาเตเลสแทนลูกชอไปเลย บอลด้านข้างจะได้มีโอกาสมากขึ้น เอ้ย บูโน่หายไปจากเกม โดนตัดไปจากเกม เอาออกไหม มาต้าไปแทน หรือเอา อ่า เอาบูโน่ออก เอาฟานเดอเบกลงไปไหม หรือยังไง มันต้องกล้าเสี่ยงบ้างนะ มันต้องกล้าเสี่ยงบ้างจังหวะแบบนี้นะครับ โอเลกุน่าโซชาต้องอาจจะต้องปรับ ปรับการแก้เกม คือเข้าใจเหรือว่าตัวจริงกับตัวสำรองมันอาจจะแตกต่างกันเยอะ แต่ในเมื่อ ทีมคุณมีแค่นี้ คุณก็ต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงบ้าง กล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะปรับบ้าง นะครับ ถ้าไม่กล้าเลยไม่เสี่ยงเลย มันก็ไม่เห็นผลนะฮะ มันก็ไม่เห็นผล มันก็ทรงๆแบบนี้นะครับ เสียดายด้วย แมน ซิตี้ เปลี่ยนแค่คนเดียวเอง ถ้าเราเปลี่ยนทั้ง สี่ ห้า คนนะ ลงไปนะ ไปบดบดเขา มันก็อาจจะ ได้ลุ้นนะ อาจจะพอได้ลุ้นนะ เสียดายตรง ตรง ตรง ตรงจุดนี้มากนะครับ อีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดถึงสำหรับพี่อ้นนะ ก็คือเรื่องของ ดอนนี่ ฟานเดอเบก สถานการณ์ของ ฟานเดอเบก ดูย่ำแย่ลงเรื่อยๆ กลายเป็นถูกเปลี่ยนตัวมา ในช่วงท้ายเกม ในช่วงท้ายเกมที่แบบมันไม่มีผลอะไรแล้วอ่ะ มันช่วยอะไรไม่ได้เวลาขนาดเวลาแค่นั้น ก่อนหน้านั้นเขาเหมือนจะปรับตัวได้แล้ว พยายามสอดแทรกขึ้นมาเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมได้แล้ว แต่โอเล่ กุนนาร์ โซชาก็ไม่ได้ให้โอกาส เขาต่อหลังจากนั้น บางนัดบางเกม บูโน่ควรจะได้พักนะ บูโน่ควรจะได้พัก ให้ฟานเดอเบกลงมาเล่นคู่กับป็อกบาก็ได้ ไม่ได้น่าเกลียด แต่โอเล่ กุนนาร์ โซชาก็ไม่ทำ ไม่ให้โอกาสดอนนี่ฟานเดอเบกเลย จับตาดูดีๆครับสำหรับพี่อ้น พี่อ้นอยากจะบอกว่าช่วง ช่วงซัมเมอร์เนี่ยน่ากลัวมากๆเลย เขาจะยังทนอยู่กับทีมเราต่อได้ไหม เขาจะยังมีใจอยากเล่นกับทีมเราไหม เพราะว่าเนี่ย คำสัมภาษณ์ของโอเล่ กุนนาร์ โซชาที่บอกว่ารอปรับตัวรอปรับตัวเดี๋ยวได้มีโอกาสลงสนามแน่ๆ การปรับตัวในสนามซ้อมกับการปรับตัว ในเวลาแข่งขันจริงมันต่างกันครับ ในเมื่อคุณไม่ให้เขาลงไปปรับตัวในการแข่งขันจริงเลย มันก็ยากที่เขาจะสอดแทรกขึ้นมาได้ โอเคครับ หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยพี่ ป็อกบาดีแล้วนะ บูโน่ก็ดีแล้วนะ เฟร็ดแม็กทอมก็ดีแล้ว จะไปเปลี่ยนเลยมันก็ไม่ได้ ไม่เถียงครับ แต่ ในเมื่อถ้าวันหนึ่งมันต้อง rotation มันต้องเปลี่ยนแปลงทีมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามการแก้เกมในสนามหรืออะไรก็ตาม ถ้าตัวสำรองที่อยู่ในข้างสนาม ที่เราต้องการจะใช้ มันยังปรับตัวอะไรไม่ได้ มันไม่มีเกมให้เล่น แล้วเมื่อไหร่เขาจะพร้อม ลงไปสนาม ลงไปเปลี่ยนเกมให้เรา ลงไปทดแทนให้เราล่ะ มันไม่ได้ครับ ต้องกล้าได้กล้าเสี่ยงบ้างนะครับ น่าเสียดายครับวันนี้ไม่เสียใจนะครับ เพราะว่าแมนยูเล่นไม่ได้แย่ แต่ว่ามาตรฐานของซิตี้นั้นสูงกว่าเราเยอะ ก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับ ทั้งในพรีเมียร์ลีก ยูโรปาลีก แล้วก็ เอฟ เอ ครับ เรายังอยู่บนเส้นทางในการลุ้น ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะลุ้นยากหน่อย เพราะดูมาตรฐานของแมนซิตี้แล้วเหนื่อยเหลือเกิน ในยูโรปาลีกก็ไม่รู้จะยังไง ส่วนใน เอฟ เอ ครับก็เพิ่งรอบสาม ก็ต้องรอกันต่อไปลุ้นกันยาวๆครับผมนะ อ่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ ในเพจแฟนผีไร้ขน เจอกันใหม่ครับ หลังเกม เอฟ เอ ครับ วัตฟอร์ด วันอาทิตย์ ดูซิจะเศร้า หรือจะหงอยแบบนี้อีกไหม ไปแล้วครับ เสียดายว่ะ แม่งเอ้ย